สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Pook2Go พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จุดแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมก็คือลานพญาศรีสัตตนาคราชค่ะ เรามาชมสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ วันนี้มีการบวงสรวงด้วยนะคะ มาเลยค่ะ พาเพื่อนๆชมภาพบรรยากาศเลยค่ะที่ลานพญาศรีสัตตนาคราชในวันนี้นะคะ จะมีฝนเหมือนฝนตั้งเขาจะมานะคะทำให้ภาพที่ได้นะอาจจะไม่มีแสง แต่ว่าก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ ไม่ร้อนด้วยสามารถที่จะเดินชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้ได้ และก็ยังจะมีการล่องเรือนะคะ เพื่อที่จะเที่ยวชมความงามของสองฝั่งโขงตรงนี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะถูกใจคลิปนี้ และก็ Pook2Go จะพยายามทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ